สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักของคุณกันนะ ชาวกุมนะคะ คนที่ทราบลัคนาที่ชัดเจนเนาะ ทราบเวลาเกิดชัดเจนนะคะ สามารถรับชมได้เลย คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็ใช้วันเดือนปีเกิดค่ะ ดูตามราศีได้นะคะ สามารถชมได้ทั้งลัคนาและราศี หากคุณมีลัคนาอยู่ราศีหนึ่ง ราศีอยู่อีกราศีหนึ่งก็สามารถที่จะรับชมควบคู่กันไปได้เลย แล้วก็คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีกุมก็สามารถรับชมได้เช่นกันค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยนะว่า ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ หลังจากนี้จะเป็นเช่นไร ขอให้คุณทำสมาธินะคะ แล้วก็ส่งพลังงานมานะ ดูกันว่าภาพรวมของคุณหลังจากนี้เป็นอย่างไรค่ะ ชาวกุม ไพ่ใบแรก Fire Sign Aries Leo Sagittarius ไพ่ของชาวธาตุไฟ คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในชีวิต Communicate ค่ะ การพูดคุย การสื่อสาร มีคนที่เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นการพูดคุยกัน หรือได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง การสื่อสาร Challenges make a decision work on inner healing นี่คือบททดสอบ challenge บททดสอบ คุณกำลังได้รับบททดสอบบางสิ่งบางอย่าง จากการสื่อสาร การพูดคุย หรือเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมความรักอาจจะเป็นคนที่ต้องสื่อสารกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ มีในเรื่องของประเด็นของการพูดคุย คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน หรืออาจจะต้องมีการพูดคุยกันมากกว่านี้นะคะ Let's go make room for the new beginning on its way to you now การเดินทางได้นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางและ spy someone got their eyes on you you are doing your research มีคนกำลังสนอกสนใจคุณ อาจจะเป็นคนที่ชอบส่องคุณ เป็นคนในโลกโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆ อาจจะไม่กล้าที่จะเปิดเผยหัวใจตัวเองนะคะ อาจจะพูดคุยกันแต่ไม่ได้เปิดเผย 100% อะว่ารู้สึกยังไงกับคุณอะเพราะว่ามีคำว่า challenge ด้วยนะคะ เขาอาจจะกำลังรวบรวมความกล้าที่จะบอกความรู้สึกของเขาให้คุณรู้ Date night การออกเดท การไปสถานที่บางสถานที่ที่งดงามสวยงามนะคะ เขาอยากจะชวนคุณใช้เวลาร่วมกันนะ2ต่อ2เช่นนั้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ทาโร่กันต่อเลย จะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ดูกันว่าความรักของชาวกุมภาพรวมต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรค่ะ ความรักของคุณ พลังงานชาวกุมดูเหมือนจะเป็นความรักที่ เพิ่งก่อเกิดหรือเป็นความรู้สึกใหม่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เพราะว่า Fire Sign ขึ้นมาเนี่ยใบแรกที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะเลยมองว่าเป็นความรักที่คุณเพิ่งจะ พูดคุยกันหรือเพิ่งจะได้รู้จักกันสักระยะหนึ่งไม่นานมากนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เกิดอะไรขึ้นภาพรวมต่อจากนี้ Five of Swords ไพ่ใบแรกออกมาคือความขัดแย้งนะคะ อาจจะไม่ใช่ 100% ละที่เป็นรักใหม่เนาะ ขอแบ่งครึ่งนะคะเพราะว่า Five of Swords นี่คือการทะเลาะเบาะแว้ง Fire Sign การเริ่มต้นใหม่ Communicate การพูดคุยกับคนที่ทะเลาะกันนะคะมีเกณฑ์มากเลยตอนนี้นะคะว่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกันนะมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันไม่เข้าใจกัน ประเด็นหลักเลยคือเรื่องของการสื่อสารค่ะชาวกุมนะเรื่องของการสื่อสาร The Sun ไพ่ The Sun เป็นไพ่ของสิ่งแวดล้อม ในตอนนี้ถึงจะมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ แต่ยังคงความสุขความสมหวังนะคะ มองว่าคุณเคลียร์กันได้นะจริงๆแล้วสื่อสารกันเนี่ยเคลียร์กันได้ไม่ใช่ทุกการทะเลาะจะจบลงด้วยการเลิกลานะคะจริงๆแล้วบางทีการทะเลาะกันเนี่ยยิ่งทำให้เข้าใจกันมากขึ้นน่ะเหมือนเป็น challenge นั่นแหละนะ Knight of Wands ไพ่ของอัศวินไม้เท้าคนที่อยากจะเดินทางการ take action นะคะการ take action กับคนที่ทะเลาะด้วยให้กลับมามีความสุขรวมแล้ว3ใบนี้คือการตามง้อนั่นแหละนะคะการตามง้อเพราะอะไรเพราะการที่ทะเลาะกับคุณนั้นน่ะทำให้เขาเครียดคิดมากแล้วนอนไม่หลับเลยค่ะสถานการณ์ที่ผ่านมาพวกคุณมีประเด็นกันนะไม่ว่าจะไม่เข้าใจกันด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีเรื่องของคำพูดนะคะที่อาจจะเผลอทำให้กันและกันเสียใจไม่ได้ตั้งใจพูดออกไปแต่ก็ พูดไปแล้วนะเสียใจไปแล้วค่ะ Two of Cups ไพ่ของ Soul Connection คนรักคู่รักนี่แหละเนี่ยนะคะ ไม่แปลกหรอกนะคะที่เวลาคนรักมีประเด็นกันแล้วเนี่ยจะทำให้ความสุขที่เคยมีนั้นหายไปกลับกลายเป็นความเครียดนะคะคุณแคร์กันและกันมากเลยบางครั้งสิ่งที่ทะเลาะกันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกัน นะคะเป็นธรรมดานะเพราะบางครั้งบางทีตัวเราก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเลยนะคะวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างบางครั้งทำอะไรขัดแย้งกับตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคะแต่อย่างน้อยขอให้ความไม่เข้าใจนี้นะคะขอให้คุณไม่ปล่อยมือจากกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะนั่นจะดีนะ Hermit ไพ่ของชาวกันลัคนาราศีกันตอนนี้ต่างคนต่างเงียบกันไปเลยนะคะใช้ความเงียบเพื่อเยียวยา silent treatment แต่คนรักของคุณเขายังส่องคุณอยู่นะคะคนในความสัมพันธ์เนี่ยยังส่องคุณยังดูคุณยังมองคุณ ยังพินิจพิจารณาแต่ว่ามองอยู่เงียบๆส่องอยู่ไกลๆนะคะ ไม่พูดไม่ได้ทำอะไร แล้วก็อยู่ในมุมที่สันโดษนะคะ ก็ไม่ได้เคลียร์กันเลยอะนะ เรื่องความหึงหวงนี่แหละนะคะสี่เหรียญหึงหวงกันนะคะ ไม่รักก็คงไม่หวงไม่หวงแบบนี้ถูกไหมคะ มีความหึงหวง แต่ที่แท้แล้วความหึงหวงเนี่ยมักมาพร้อมกับความรู้สึกไม่ไว้วางใจ แล้วคุณรู้สึกไหมว่า การที่เราไม่ไว้วางใจคนที่เรารักอะนะ เป็นพลังงานที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ <laughs> นะคะ โอเคแหละ เป็นประเด็นธรรมดาที่คนรักกันจะหึงหวงกันเป็นธรรมดา แต่ว่า ในเรื่องการหึงหวงเนี่ยไม่ควรที่จะปล่อยเอาไว้ให้ยืดยาวนะคะ เพราะความหึงหวงนั่นแปลว่าจะต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างในเรื่องของความไม่ไว้วางใจ แล้วถ้าคุณไม่เคลียร์กันเนี่ย การที่อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากนอนไม่หลับนะคะ แล้วทะเลาะกันเรื่องหึงหวง อาจจะทำให้ความคิดนั้นเตลิดพาออกนอกทะเลไปไกลก็ได้ ฉะนั้นแล้วยิ่งเป็นประเด็นเรื่องความหวงแหนแบบนี้นะคะ ความไม่ไว้ใจกันเนี่ยต้องเคลียร์นะคะ ต้องรีบคุยกันนะ ให้ลดอีโก้ลดอัตตานะคะ หรือก็ให้คุณลดทิฐิมานะ bias ต่างๆนะคะ ลดลงเนาะ ถ้ารักกันก็ เคลียร์กัน Justice ไพ่ของชาวลัคนาราศีตุล เนี่ยให้เคลียร์กันด้วยความจริงนะคะ พูดกันด้วยความจริง สื่อสารกันด้วยความจริงใจ นะคะ มีการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ สิ่งที่กำลังจะทำนะคะ มองว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรผิด <laughs> นะคะ Justice เนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องทำอะไรที่อยู่ใน กฎเกณฑ์ทำในสิ่งที่ถูกนะคะ Justice เนี่ยไม่ได้มีอะไร ต้องเป็นกังวลใจนะคะ ถึงเงียบไปเพราะว่าเขาคงไม่ได้คิดว่าเขาทำอะไรผิดนะ The World คนทางไกล โลกออนไลน์ คนที่อยู่ห่างไกลกัน คนต่างชาติหรือคน ที่อยู่ไกลอะค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็แล้วแต่เนาะนะคะ สัญชาติอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้อยู่ไกลกันถ้าไม่ได้ไกลตัวก็ไกลใจ มีประมาณนี้เลยเนี่ย The World คือระยะทาง distance แน่นอนนะคะ ไพ่ใบต่อไป The Lover ไพ่ของชาวมิถุนนะคะ ก็เป็นความรักนะเป็นความรักค่ะ The Lover The Sun Two of Cups Four of Pentacles ที่คุณทะเลาะกันเนี่ย ตอนนี้ที่นิ่งๆเงียบๆกันไปเนี่ย ความหึงหวงนี่หลักๆเลยนะคะ หลักๆเลย ถามว่าคนรักของคุณเขาทำอะไรไหมเนี่ย ตามหน้าไพ่เขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง <laughs> หมายถึงว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้ต้องเป็นที่กังวลใจนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างก็คือก็อาจจะไม่ได้ take action หรือง้ออะไรด้วยนะคะ แต่ว่าเขากำลังจะทำนะนี่คือความคิดที่ซ่อนไว้นะคะ สิ่งที่เขามุ่งหวังเนาะนะคะใบนี้คือการ take action รับรองว่าง้อแน่นะคะ แต่ที่เราจะสื่อสารกับคุณคือ เขาไม่ได้ทำผิดต่อคุณอะ <laughs> นะคะ แบบนี้นะคะอ่ะมาดูกัน Five of Swords ค่ะ อาจจะเป็นความรักที่อยู่ห่างไกล อาจจะมีในช่วงเวลาที่คิดมากกังวลใจอย่างนั้นก็ได้นะคะ บางครั้งต้องไว้ใจให้มากขึ้นเนาะนะคะ Five of Swords อยากบอกอะไร ห้าไม้ ห้าดาบ ห้าดาบขออภัยนะคะ Judgment การขอโอกาสขออภัย การป่าวประกาศ การขอโทษขอโอกาสได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการง้อจากเขาละแน่นอนนะ Three of Cups การวนกลับการ reunion งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง งั้นจะอ่านไพ่ Three of Cups มาเสริม Judgment กับ Five of Swords เป็นไพ่ของการวนกลับค่ะนะคะ ไม่ได้มีเหตุอะไรให้ปาร์ตี้เลยทะเลาะกันแล้วไปปาร์ตี้ก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมคะเนาะโอเคค่ะ เราอ่านไปในแนวที่เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะนะตามบริบทของไพ่เนาะ Six of Pentacles ค่ะ ไพ่ที่ออกมาขยายก็คือมีการให้และรับนะคะ อาจจะให้และรับที่ไม่เท่าเทียมก็ได้ ที่เป็นประเด็นให้คุณมีปัญหากันนะไพ่ความสมดุลออกมาขยายกับไพ่ความขัดแย้งนั่นแปลว่าไม่สมดุลนะถ้าสมดุลก็คงไม่ขัดแย้งกันนะไม่ต้องขอโอกาสไม่ต้องกลับมาง้อถูกไหมคะแปลว่าคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ย เขา อาจจะ เห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์น่ะก่อนหน้านี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณนะ คุณจึง รู้สึกอึดอัดใจนะคะ อาจจะเป็นในกรณีนี้เนาะนะ The Sun อยากบอกอะไรค่ะ The Sun คุณเป็นความสุขของเขานะคะ The Sun เนี่ยนะ Eight of Pentacles การไปต่อของความรัก การพยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์ ดูแลความสัมพันธ์นะคะ ความสับสนใจ มีในเรื่องของความสับสนใจ การให้และรับที่ไม่เท่าเทียม การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในเรื่องของความสับสน ความรักที่อีกฝ่ายนึงให้อย่างเดียว อีกฝ่ายนึงรับอย่างเดียว เช่นนั้นเป็นไปได้นะคะ เนี่ย Five of Pentacles ออกมาแล้วนี่ประเด็นเลยปัญหาเลยตอนนี้นะคะ การเงินเนาะ ช่วงนี้นะคะ มีประเด็นในเรื่องของวิกฤตทางการเงินนะคะ คนรักของคุณเขากำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตนะคะ หลักๆเลยก็คือเรื่องของ financial นะคะ การเงินมีปัญหา อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ การ take action โอ้ Ten of Wands คุณดูสิ เขาทำงานหนักมากเลยนะคะ พยายามมาก มุ่งมั่นตั้งใจมาก The Wheel of Fortune แล้วนี่เป็นโชคชะตาของเขาค่ะ ไม่ใช่แค่ของเขาหรอก เราอ่านเรื่องความรักนะคะ The Wheel of Fortune ออกมากำกับขนาดนี้แล้ว ก็เป็นโชคชะตาของคุณทั้งคู่นั่นแหละนะคะ ถึงจะทะเลาะกันก็ในตอนนี้เนี่ย คุณมาฟังคลิปนี้อยากให้รู้เอาไว้เลยนะคะ ถึงจะเงียบกันไป มีประเด็นมีปัญหากัน ถึงเขาจะไม่ได้ง้อคุณในทันทีทันใด ถึงจะมีปัญหาเรื่องการเงินให้คุณจะต้องช่วยเหลือเขา คุณกับเขาเป็นโชคชะตาของกันและกัน นี่เป็นคู่อุปถัมภ์ แล้วนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาจริงๆ ตัวเขาทำงานหนักนะคะ ที่เงียบไปที่ยังไม่ได้ง้อ ก็คือทำงานนั่นแหละ เนี่ย Knight of Swords เนี่ยค่ะ การเอาชนะอุปสรรคและปัญหา เขาเหนื่อยนะคะเนี่ย นะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจเลยอะนะ Nine of Swords อยากบอกอะไรคะ ไพ่เก้าดาบ ความเครียดคิดมากและนอนไม่หลับเขาก็พยายามทำทุกๆอย่าง พยายามทำทุกๆทางทุกๆวิถีทางเลยนะคะ Queen of Cup คุณเป็นที่รัก พลังงานคุณหากเป็นผู้หญิงเนาะเขารักคุณเขารักคุณคุณเป็นที่รักคุณใจดีคุณน่ารัก เขาอยากจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีให้กับคุณ ถึงความรักนี้จะ เพิ่งเริ่มเพิ่งก่อตัวนะคะใดๆก็แล้วแต่เนี่ย แต่ความรักที่เขามีให้คุณเป็นรักที่บริสุทธิ์ใจ นะ คนคนนี้อยากจะมอบความรักให้กับคุณ ในขณะที่ตอนนี้ตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ขอให้คุณอดทนนะ อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้ารักก็ยังไหวใช่ไหมคะ ถ้ายังรักก็ต้องยังไหวเนาะ Two of Cups อยากบอกอะไรคะ Two of Cups ไพ่ Soul Connection Queen of Swords จากพลังงานคนใจดีนะคะ คุณอาจจะแยกเขี้ยวใส่เขาไปบ้างในบางครั้งนะ แล้วก็เอาเวลานั้นมาทำงานเลยนะคะอ้อพลังงาน feminine นะคะ พลังงานเพศหญิงนะ จิตวิญญาณที่เป็นเพศหญิงนะคะนะ มีความงดงามมากเลย พลังงานเนี่ยใกล้แตะ The Empress แล้วนะคะ Queen of Wands Queen of Swords แล้วก็ Queen of Cups นะคะ มาหมดเลย นะ ความรักครั้งนี้ทำให้คุณใจดี ความรักครั้งนี้ทำให้คุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง ความรักครั้งนี้ทำให้คุณพบเป้าหมายในชีวิตนะ Seven of Pentacles การรอคอย การรอคอยการเก็บเกี่ยวผลผลิต รอคอยการเงิน รอคอยสิ่งที่ลงทุนไป หรือรอคอยในเรื่องของความรักนี่แหละค่ะ รักที่ก่อเกิดขึ้น คุณอาจจะคบกันมาได้สักประมาณ ในระยะราวๆเดือนหรือปีนี่แหละค่ะ 7 เดือน 1 ปี 4 เดือน ระยะนี้เนี่ยระยะนี้เลยนะคะ scope นี้เลยนะ ไม่ได้ยาวนานเป็น longevity นะคะ ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยนะคะ ก็ให้อยู่ในไม่เกินปีเนี่ยหรือปีปีหน่อยๆก็ได้นะคะเนี่ยนะ แต่คนคนนี้ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ อยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ได้ไปต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ The World เนี่ยเป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างของกันและกันเลยนะคะ Justice คนที่ถูกกำหนดมาแล้วด้วยเช่นนั้นน่ะนะคะ The Hermit อยากบอกอะไรคะ The Hermit ในตอนนี้ นี่เห็นไหม ความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆเขารักคุณจากความใจดีของคุณนะ แต่พอเขารักคุณแล้วคุณก็แยกเขี้ยวใส่เขานะคะ อาจจะมีปัญหาให้คุณจะต้องแสดงในด้านที่ดุดันออกมานะ ก็โอเคแหละค่ะนะ เพราะบางครั้งบางทีก็จะต้องเห็นในหลายมุมหลายๆด้านของคุณบ้างนะคะ Nine of Pentacles นะคะ แปลว่าความรักที่ก่อขึ้นเรื่อยๆ จากเด็กถือเหรียญกลายเป็นอัศวินถือเหรียญนั่นแปลว่า รักน้อยๆ ค่อยๆ รัก รักไปเรื่อยๆ ยากจะถอนใจ ไม่มีอะไรหยุดเขาให้เลิกรักคุณได้แล้ว ไม่มีอะไรหยุดเขาจากการรักคุณได้อีกแล้วอะ นะคะ แล้วการเงินของเขาตั้งแต่รู้จักกับคุณมาดีขึ้นนะเนี่ย จากเด็กถือเหรียญเป็นอัศวินเนี่ยนะคะ สองเหรียญ การ balance ปรับสมดุล และ freedom กำลังจะได้รับอิสระค่ะนะสิ่งที่เขารอคอยนะคะ หากมองว่าเป็นเรื่องการเงินเนาะ7เหรียญนะคะกำลังจะได้กลับมาเนี่ย infinity ไพ่2เหรียญเนี่ยนะคะ สิ่งที่รอคอยแล้วก็หากมีเรื่องของเอกสารนะ justice นะคะ ก็กำลังจะได้รับอิสระเนี่ย freedom นะคะ ถูกปลดล็อกแบบนั้นนะคะสี่เหรียญอยากบอกอะไรค่ะ ให้สี่เหรียญ10เหรียญความหึงหวงความหวงแหนมาพร้อมกับรักที่ล้นล้นใจเต็มใจเลยนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขาปิดบังคุณนะคะ แต่จริงๆ เรื่องการเงินคนคนนี้เนี่ย ถ้าเขายังไม่ได้บอกคุณนะคะ ในเรื่องของพื้นฐานเขาชีวิตเขาอะจริง ๆ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆเลยกว่าที่คุณคิดนะ เขาอาจจะบอกคุณในเรื่องของปัญหาการเงิน แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดว่าสิ่งที่เขารอคอยอยู่เนี่ย7เหรียญเนี่ยคือ10เหรียญและ4เหรียญคือเงินที่เก็บรองลังเอาไว้เงินเก็บมากเลยนะคะเนี่ยต้องอ่านแบบนี้เพราะว่าออกมากับ Seven of Swords อะการซ่อนเร้นนะคะที่เขามีเงินที่เขามีมากๆเลยอะเนี่ย King of Wands นะคะ มาจากเรื่องการทำงานของเขาอะคนคนนี้ทำงานหนักมากและมีเงินเก็บเยอะมากด้วยนะคะ เป็นคนขยันน่ะ Justice อยากบอกอะไรคะ Justice แปดไม้เท้าการสื่อสาร การสื่อสารการพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะ คุณอาจจะมองว่าเขามีตัวเลือกมี choice เยอะคุยกับคนเยอะมากมาย แต่จริงๆแล้ว in love with ค่ะไพ่พิเศษออกมา เขาสนใจแค่คุณ interested in you นะคะ สนใจคุณก็เป็นไปได้นะ ที่จะคุยกับหลายคนแต่ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่แล้วคุณยังไม่ได้มี commitment อะไรกันเลยอะนะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ายังไม่มี commitment กันในขณะที่คุยกับพลังงานอื่นๆบ้างนะคะ แล้วถ้าไพ่ออกมาเนี่ยว่าคุณเป็น Two of Cups เนี่ยนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่เขาปรารถนาเนี่ย นั่นแปลว่าทุกๆคนที่เขาคุยด้วยไม่มีใครที่จะเปรียบเทียบกับคุณได้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วคุณก็น่าจะมี vibration ที่ดีนะในการฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าการที่คุณยิ่งมีผู้เข้าแข่งขันนะคะ หรือคนที่ร่วมประลองนะคะ เยอะแยะมากมายแล้วเขาเลือกคุณนั่นแปลว่าคุณนั้นน่ะมีดีนะคะ แต่ถ้าคุณมา win เลยเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่แรกเลย ไม่มีใครเลยเปรียบเทียบกันเนี่ย ในขณะที่เขาก็อยู่ห่างไกลด้วยมีปัญหากันด้วย แปลกมากนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เจอกันแล้ว แล้วมีแค่คุณสนใจแค่คุณ เราไม่ต้องเทียบกับใครเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่เขามีประเด็นอะไรกับตัวเองสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะลองมองในเรื่องของความจริงสินะคะเนอะสุดท้ายแล้วนะคะ ของแท้ก็จะอยู่นะคะ จะคงอยู่นะ อาจจะเป็นความคิดที่แปลกๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นในมุมมองของผู้อ่านเองเนาะนะคะ ยิ่งมีทางเลือกมี choice มีตัวเลือกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปให้ความสนใจนะคุณต้องรู้ว่าคุณคุยกับเขาคุณต้องรู้ว่าเขานะโฟกัสอยู่ที่คุณ นะคะ ดังนั้นแล้วการที่เขาจะมองใครๆ หรือว่ามีคนคุยหรืออะไร หรือแม้แต่จะเป็น imagine เป็นความคิดของคุณอะให้คุณดูไว้เลยว่า คุณเป็นที่รัก แล้วถ้าคุณมีดีจริงๆ ถ้าเขาเป็นคู่กับคุณ คู่กันแล้วยังไงก็ต้องไม่แคล้วกัน เป็นเช่นนี้ค่ะ มั่นใจเข้าไว้ นี่คือพลังงานของความ independent นะคะ ขอให้คุณมั่นใจเข้าไว้เป็น challenges เนี่ย เป็น challenge ถูกไหมคะ เนาะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะชาวกุมภ์ที่ไม่ได้คุยกับคนคนนี้แค่คนเดียวนะคะ ก็ต้องอ่านแบบว่าไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งเนาะเพราะว่าออกมาขยายกับไพ่ justice นะคะ คือสิ่งที่ถูกกำหนดมาความยุติธรรมนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวกุมภ์ก็ได้เนาะนะคะ ที่มี choice มี option อะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ายังเป็นโสดถ้ายังไม่ได้มีสถานะกันก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะคะ The World อยากบอกอะไร The World สองไม้เท้า การติดต่อสื่อสาร แล้วก็รอคอยการเดินทางสองดาบ การตัดสินใจ เตรียมตัวออกเดินทางและหนึ่งเหรียญเนี่ยค่ะ เนี่ยเชื่อเลยเชื่อเลยนะ <laughs> เชื่อแล้วนะคะ คุณเป็นที่รักหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ คนที่มีค่าคนที่เลอค่าคนที่ดีต่อใจนะคะ หากคุณเคยช่วยเหลือเรื่องการเงินเขานะเนี่ย5เหรียญ6เหรียญนะคะ ต้องเคยแน่นอนนะ คุณจะได้รับการตอบแทนเนี่ยค่ะหนึ่งเหรียญหรือคุณกำลังรออยู่ สิ่งที่ได้จากคุณไปเนี่ยมาคืนคุณหรือเปล่าได้นะคะเนี่ยหนึ่งเหรียญนะคะ เงินก้อนใหญ่หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นของขวัญนะคะ สิ่งที่รอคอยอยู่นะ The Lover อยากบอกอะไรคะ The Lover Temperance ไพ่ของชาวธนู การปรับสมดุลและการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงนะคะ การโยกย้ายการเดินทางด้วย เร็วๆนี้เลยนะ King of Swords ค่ะ พลังงานของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะอุปสรรคและจะทำให้ได้ด้วย Four of Cups สุดท้ายเห็นไหมคะเจ็ดถ้วยเนี่ยทางเลือกตัวเลือก แล้วไพ่ออกมา confirm ในใบสรุปเป็นสี่ถ้วย คือไม่สนใจใครไม่มองใคร เพราะมีหนึ่งถ้วยที่ลอยอยู่กลางฟ้านี่แล้ว รักแค่คนนี้เนี่ย แค่คุณเนี่ย คุณที่ฟังอยู่นี่นั่นแหละค่ะนะ จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่รักคนยาก สี่ถ้วยคือไพ่ของคนที่มีความเป็น perfectionist ในตัวเอง แล้วไพ่ in love with ออกมาต่อกับเจ็ดถ้วย นั่นแปลว่าหนึ่งเดียวที่เขา in love แล้วก็สี่ถ้วยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คุยกับใคร อาจจะเป็นในความคิดของคุณก็ได้นะ ถึงจะมีคนที่พยายามที่จะเข้าหาแต่เขาไม่สนใจนะรอแค่คุณเนี่ยค่ะเนี่ยสี่ถ้วยนะรอแค่คุณ รอแค่หนึ่งเดียวถ้วยเดียวของเขาเนี่ยค่ะที่อยู่ไกลตรงหน้าไม่สนใจนะคะ ถ้าไพ่ Rider Waite เนี่ยสี่ถ้วยคือไพ่ของคนที่กอดอกหลับตาเลยถ้วยอยู่ตรงหน้าไม่สน มีถ้วยเดียวอยู่แล้วในหัวใจนะคะ ใต้สำรับ Death ค่ะ สิ่งที่รอคอยจะจบลง การเงินที่เป็นปัญหานะคะ ระยะทางความห่างไกล The World 5เหรียญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบลงการปิดบังซ่อนเร้นการอำพรางในเรื่องของการเงิน เขาอาจจะวัดใจทดสอบอะไรคุณก็ได้นะเนี่ยนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ทุกอย่างจะสิ้นสุดค่ะ Death ค่ะ สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวกุมภ์ก็เป็นไปในทิศทางนี้นะคะ ก็พลังงานดีนะ โอเคนะคะ หากคุณมีสถานการณ์ที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าใช่เลยที่เป็นพลังงานของคุณก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ confirm ได้เนาะให้กำลังใจผู้อ่านได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ภาพรวมของคุณนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีกุมภ์โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันมีรอยยิ้มนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ